าธิแต่ยังบ่ได้ดูแลตัวเองนะ หลายคนถ้าเป็นพยาธิสิดูแลตัวเองแม่นบ่ หลายคนนะ เทศกาลไหนขายหมด แม่น บ่เคยเที่ยวชีวิตนี้บ่เคยเที่ยว เทศกาลใดนางขายนางเอาเงินนางเป็นแม่ค้าบ่เคยเที่ยวชีวิตนี้เขาถามว่าเจ้าเคยมีความสุขบ่บ่รู้ว่าความสุขเป็นแนวใด แล้วความทุกข์แก้วก็บ่ได้เคยคิดว่าแก้วทุกข์เพราะว่าแก้วมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์แบบใดแก้วบ่จักเพราะว่าแก้วชีวิตคือการหาเงินเราหาเงินมาแล้วได้ให้ครอบครัวเขากินอิ่มนุ่งอุ่นให้พ่อแม่ได้กินในสิ่งที่เพิ่นอยากกินเพิ่นอยากกินโอวัลตินเพิ่นอยากกินกาแฟเพิ่นอยากอยากไปไสอยากเฮ็ดบุญหยังเราได้เอาเงินให้เพิ่นได้เพิ่นไปนำพี่น้องนำหมู่เพื่อนเราก็รู้สึกดีแล้ว